นอกจาก อนุกรมนะครับที่มีค่าเพิ่มขึ้นแล้วนะครับมีค่าลดลงแล้วนะก็ยังมีอนุกรมที่พี่บอกว่ามันมีค่าทั้งเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงสลับกันก็มี นะครับหมายความว่า นะตัวแรกอาจจะเป็นการบวก ตัวต่อไปอาจจะเป็นการลบก็ได้ หรือตัวแรกอาจจะเป็นการคูณ ตัวต่อไปอาจจะเป็นการหารอะไรกันอย่างนี้ก็ได้เขาเรียกว่าสลับค่าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นระบบอยู่แล้วว่าเอ้ยเออ เอ่อเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลบลงเท่าไหร่นะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอ้าวลองมาดูตัวอย่างนะครับในรูปแบบของสลับค่าหน่อยนะครับรูปแบบของสลับค่านะครับอ่ามาดูตัวอย่างแรกหนึ่งร้อยสี่นะครับ อ่าตัวแรกรู้เลยว่าเอ้ยเพิ่มขึ้นห้าเขียนไว้ก่อน ตัวถัดไป เพิ่มขึ้นสอง อ้าวตัวถัดไป เพิ่มขึ้นอีก ห้า อ้าวตัวถัดไปเพิ่มขึ้นอีก สองนะครับและตัวถัดไปเพิ่มขึ้นอีกห้า นี่แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นสลับค่านะครับแต่เป็นสลับค่าของการบวก นะการบวกหมายถึงว่าบวกอย่างเดียวแต่ว่าบวกคนละ ตัวเลขสลับไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งมันต้องไม่ใช่บวกห้าละ มันต้องเป็นบวกเท่าไหร่ครับต้องเป็นบวกสอง อ่าแบบนี้ ก็ตอบห้าสิบเอ็ดนั่นเอง นะครับแบบนี้เรียกว่าการบวกแบบสลับค่า โอเคไหม อีกตัวอย่างหนึ่งอ้าว นอกจากการบวกแล้วนะครับนะ การลบก็เหมือนกันนะพี่ไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับแต่ทำเหมือนกันเลยมันอาจจะสลับกันหรือบางอันอาจจะมีถึงขั้นนะบวกห้า แล้วก็ลบสอง แล้วก็บวกห้าแล้วก็ลบสองไปเรื่อยๆก็มี นะครับเดี๋ยวไปฝึกในนะแนวข้อสอบก็จะรู้ว่าอ๋อก็จะมีหลายแบบแต่อันนี้คือเป็นพื้นฐานหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วถ้าแบบตัวอย่างแบบคูณล่ะเป็นยังไงเอามาดูนะครับถ้าเป็นการคูณสลับค่า เราก็ดูจากตัวเลขอย่างที่บอกว่าเฮ้ย ถ้าตัวเลขมันโดดมากๆเห็นไหมครับมีการโดดมากๆนะถามว่าถ้าเราเป็นบวกปุ๊บโอเคเป็นบวกห้า อีกตัวหนึ่งบวกสามสิบเลยอ่ะ ค่อนข้างโดดเนาะโดดเลยล่ะแล้วดูตัวแรกกับตัวสุดท้าย เฮ้ยแสดงว่าไม่ใช่ละ ต้องมีละอะไรผิดปกติหรือน่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบคูณ มากกว่าการบวกแบบนี้นะครับนะเพราะนั้นตัวแรกไปดูครับตัวแรกคูณห้า อ่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรตัวที่สองถ้าเป็นคูณล่ะพี่เอเป็นคูณสี่ ได้ไหม อ่าไม่ใช่คูณห้าขออภัยคูณสองคูณสอง พี่ก็ว่าทำไมมันเยอะจังอ่าคูณสองนะครับตัวต่อไปเป็นการคูณสี่ ตัวต่อไปคูณอะไรอีก คูณสอง ตัวต่อไปคูณสี่อ่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นการคูณแบบสลับและ ไม่ได้คูณสองยาวทีเดียวไม่ได้คูณสี่ยาวทีเดียวเพราะฉะนั้นสลับกันเพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องคูณ คูณสองครับต้องสลับอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น หกร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นไปได้ครับว่าช้อยเนี่ยอาจจะมีทั้งคูณสอง แล้วก็อาจจะมีทั้งคูณสี่ด้วยซ้ำไป นะครับเพื่อให้น้องๆงงว่าเฮ้ย จะตอบอะไรกันแน่แต่ว่าอย่างที่พี่เอบอกครับถ้าเราสรุปได้แล้วว่าเฮ้ย มันสลับกันในรูปแบบลักษณะนี้เพราะฉะนั้นตัวถัดไป สรุปได้เลยครับว่ามันจะต้องสลับกันนั่นเองนะครับ อ่ะผ่านไปอีกตัวหนึ่ง นะครับนะ เป็นการคูณนะครับเป็นอนุกรมชุดเดียวแบบสะสม นะ สะสมหมายความว่าสะสมตั้งแต่ตัวแรก ไปเรื่อยๆ นะจนถึงตัวสุดท้ายหรืออาจจะเป็นการสะสมเฉพาะ เอ่อสองตัวแรก แล้วได้ตัวถัดไปหรือสามตัวแรกแล้วได้ตัวถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโอเคสะสมก็ต้องมีสองแบบแหละแบบบวกก็มีนะครับหรือแบบคูณก็แล้วแต่ นะครับว่ามันจะสะสมยังไงนะอย่างที่พี่เอบอกนะครับมันอาจจะสะสมยาวไปเลยก็ได้ หรือสะสมเฉพาะสองตัวแรกก็แล้วแต่เขานะครับนะอันนี้น้องๆต้องวิเคราะห์จากโจทย์เองนะครับเอามาดูตัวแรกครับ ข้อแรกเนี่ยตรงเนี้ยโอเคมันห่างกันสี่ ตัวต่อไปห่างกันสี่ ตัวต่อไปสิบสองเลย เห็นไหมครับเลขมันจะแบบแปลกๆหน่อยเฮ้ยมันจะไม่เหมือนเพิ่มขึ้นคงที่หรือเออหรือจะเป็นคูณก็ไม่น่าใช่เพราะนั้นให้เราลองระลึกว่าเฮ้ย นะครับถ้าเกิด นอกจากเพิ่มขึ้นคงที่แล้วเนี่ย นะบวกก็ไม่ใช่ละคูณก็ไม่น่าใช่เฮ้ยยังมีแบบสะสมอีกแบบหนึ่งนะ ที่แบบเฮ้ยเอางั้น ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้พี่ลองเปลี่ยนใหม่เอ้าแล้วพี่เอาสี่ ไปบวกกับแปด ได้สิบสองไหมอ้าวได้พอดีนี่ นะครับอ้าวแล้วตัวถัดไปล่ะ ยี่สิบสี่เกิดจาก สิบสอง บวกแปด บวกสี่ไหม เฮ้ยเท่ากันอะนะครับแต่ตัวถัดไป เป็นสี่สิบสี่ อันเนี้ย มันจะเกิดแค่ ยี่สิบสี่ บวกสิบสอง และบวกแปดเห็นไหมครับเริ่มเห็นรูปแบบชัดเจนขึ้น แล้วเราไปตกลงใจตอนสุดท้ายว่าเอ้ยแปดสิบ เป็นการบวกสามตัวก่อนหน้านั้นใช่หรือไม่ ก็ลองบวกดู โอ้โหพอดีเลยแสดงว่าชัดเจนเลยครับว่า นะข้อนี้นะครับข้อนี้ นะ เป็น นะครับการ อ่าการอ่าเป็นเป็นอนุกรมนะครับเป็นอนุกรม แบบ สะสม นะสามตัว ก่อนหน้า อ่าพี่จะสรุปอย่างนี้เลย ว่าเป็นแบบสะสมสามตัวก่อนหน้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ถูกไหมครับพอเรา ระบุได้แล้วว่าตัวนี้มันคือ บวกกันสามตัวหน้าเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะตอบ เราก็ไม่ต้องสนใจตัวอื่นเราสนใจแค่ สามตัวก่อนหน้าแล้วจับมาบวกกัน ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อย สี่สิบแปด นี่คือคำตอบของเรานั่นเอง เห็นไหมครับนะเพราะนั้นอยู่ที่เราดูนะสังเกตให้ดีๆว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นแบบเอ๊ะมันดูเหมือนไม่คงที่เลย หรือจะทำไปอีกสองชั้นสามชั้นมันก็ยังไม่โอเคเพราะฉะนั้นให้ดูด้วยว่ามันจะมีรูปแบบนี้อยู่นะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งที่พี่เอามาให้ก็คือแบบคูณ นะเพราะแบบคูณเนี่ยอันนี้พี่ว่าดูยากเหมือนกัน นะครับหมายถึงว่า อันนี้พอมันเป็นเลขห้านะครับพี่เอาตัวอย่างมาให้มันดูง่าย แต่บางทีมันอาจจะดูคูณด้วยสามคูณด้วยเจ็ดเนี่ยบางครั้งอาจจะดูยากนิดนึงนะครับอ่ะเอามาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ นะตัวแรกเนี่ยไม่มีอะไรเนาะ ผ่านไปปุ๊บเอ๊ะมันเป็นห้า ก็ไม่แน่อาจจะเป็นบวกสี่ก็ได้ถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นคูณห้าก็ได้อันนี้เราอนุมานไว้ก่อนถูกไหม แต่พอตัวถัดไปอ้าวทำไมเป็นตัวเดิม ไม่ใช่ละเมื่อกี้ที่ที่คิดมาคือหายไปเลยเพราะฉะนั้น การเพิ่มขึ้นคงที่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แน่ๆนะครับแต่พอไปเจอตัวถัดไป เอ๊ะมีข้อสังเกต เหมือนกับ ตัวนี้ คูณตัวนี้ไหม เออเหมือน พอมองย้อนไปอีกทีนึงเอ้ยตัวนี้ก็เหมือนกับ ห้า คูณกันหนึ่งเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด ข้อตกลงใจอยู่ที่ตัวสุดท้ายครับก่อนที่จะเป็นคำตอบก็คือตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเกิดจากยี่สิบห้า คูณห้าไหม ถ้าใช่ ข้อนี้สรุปว่าไงครับน้องๆ ข้อนี้สรุปเลยครับว่า ข้อนี้นะครับเป็นอนุกรม นะแบบสะสมเช่นเดียวกัน แต่เป็นสะสมจาก สองตัวก่อนหน้า ก่อนหน้าในที่นี้แบบอะไรด้วยแบบคูณ ก็คือคูณกันไม่ได้บวกกันอย่างเมื่อกี้ก็คือสะสมแบบบวกแต่อันเนี้ยคูณกันเพราะฉะนั้นพอเราสรุปแบบนี้ได้นะครับเราจะตอบตัวสุดท้าย ก็ให้เราไปเพ่งเล็งแค่ สองตัวท้ายแล้วจับคูณกันได้คำตอบมาเป็น สามพัน หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า นี่คือคำตอบครับ อ่านี่คือลักษณะของการ นะเพิ่มขึ้นนะครับแบบสะสมนั่นเองนะครับถามว่าลดลงมีไหมแบบสะสมก็มี นะครับก็เดี๋ยวไปดูในตัวอย่างโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับ